รีวิวนะครับตัวนี้เป็นปั๊มน้ำ ยี่ห้อมารูนากะนะครับเก่าญี่ปุ่นเดิมๆเลยนะครับเนี่ย เปลี่ยนสายน้ำมันใหม่เส้นเดียวนะครับ แล้วก็แยกน้ำมันข้างหลัง ใช้งานได้เลยนะครับตัวนี้ดูดน้ำขึ้นมาได้เองนะครับ เอาสายจุ่มลงไปแล้วก็กรอกน้ำให้เต็มโอ่งเดี๋ยวมันดูดขึ้นมาเองนะครับ เก่าญี่ปุ่นลานสตาร์ทเบานะตัวนี้ เนี่ยสภาพเชือกข้างในยังสวยนะตัวนี้ไม่มีสวิตช์ดับ พอลาเบาสุดคือดับนะครับ อันนี้เดินเบาเนี่ย เดินเบาก็ประมาณนี้ ต่ำๆเลย ตัวนี้เครื่องตัวใหญ่นะครับ เดินเบาเนี่ยเร่งให้ดู น้ำแรงดีนะครับเนี่ยออกเต็มท่อเลย ไปเรื่อยๆนะครับน้ำเปลืองพอเร่งแรงมันเกินนู่นไงมันออกล้นไปไกลเสียดายน้ำ เนี่ยสำคัญนะครับสายนี้ต้องอย่ารั่วนะ เนี่ย สายที่ผมใช้อยู่ประมาณ3 เมตรกว่านะดูดขึ้นมาจากบ่อเนี่ย ไม่มีกระโหลกเหมือนกันอันนี้ญี่ปุ่นก็ทากาวมานะผมก็ไม่รู้เขาทามาทำไมนะ เดิมๆตัวนี้เอาไปถูกๆนะครับ 2,900 บาท รวมจะส่งนะครับ พื้นที่ห่างไกลก็บวกเพิ่มไปนะครับ เนี่ยถ้าเราดับไปมากๆดับไปสุดมันก็จะเป็นสวิตช์ดับเลยนะครับดับไปเลย สภาพก็ถือว่ายังดีนะครับแต่ว่าภายนอกไม่ค่อยสวยเพราะว่าเหมือนสีเนี่ยมันไม่ค่อยสวยอ่ะมันไม่ค่อยสด แต่ก็ใช้งานได้นะครับ ราคา 2,900 บาท หิ้วเข้าไร่เข้าสวนเบาๆนะครับสบายๆไม่เกิน 3-4 โลหรอก อันนี้คือดับคือจะดับแต่ว่าผมตั้งเดินเบาตรงนี้ไว้สูงไง ถ้าเกิดว่าเราก็ตั้งเดินเบานี้ให้ออกมาอีก นี่เดี๋ยวตาให้ดูใหม่ เครื่องดูดน้ำขึ้นมาได้เองนะครับเนี่ย เร่งเครื่องหน่อย เนี่ย อันนี้เร่งเบาๆเองนะเพราะว่าน้ำมันพุ่งเกินนู่นไง ใครสนใจ 2,900 นะครับรวมจัดส่ง ปลายทางบวกเพิ่มนะครับ ให้ดีมันต้องตั้งเดินเบานี้ให้ออกมาอีกหน่อยเพราะว่ามันเบาดับนะครับมันใช้รุ่นเบาดับ ไม่มีสวิตช์ดับ เร่งหน่อย ลืมบอกตัวนี้มันเป็น ลานสตาร์ทเบาด้วยนะครับพอเราดึงแรงๆแล้วมันจะติดอะเนี่ย ใครสนใจขอบคุณครับ